ช่วงที่ สาม ของรายการนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ส่งเข้ามาใน Facebook Live ด้วยนะ แต่ใจเย็นๆกันสักนิดหนึ่งหลายคนมีอารมณ์กับข่าวเบรกที่แล้วนะครับ
อ๋อเขาไม่ได้ว่าเราใช่ไหม <laughs>
เปล่าเปล่าเปล่า อ่ะคุณวราวุฒิศิลปอาชาครับ เมื่อวานนี้รัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ลงพื้นที่สำรวจอารยสถาปัตย์ภาษาไทยเข้าใจยากนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษใช้คำว่า universal design ก็คือการออกแบบสำหรับทุกคนนะครับรวมไปถึงผู้พิการด้วยอะไรแบบนี้ ไปรับรู้ความรู้สึกของคนพิการด้วยการทดลองนั่งรถเข็นวีลแชร์ ปิดตาเดินใช้ไม้เท้าแบบคนตาบอด สำรวจตั้งแต่บริเวณด้านหน้าห้างสยามพารากอนแล้วก็ขึ้นลิฟต์คนพิการใช้บริการ บี ที เอส จากสยาม ด้วยการทดลองนั่งวีลแชร์ไปยังสถานีชิดลม แล้วก็ทดลองปิดตาเดินใช้ไม้เท้าตั้งแต่บริเวณแยกราชประสงค์ไปจนถึงบริเวณหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ก็บอกว่าในส่วนของพม.เนี่ยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นอกจากจะรู้ภารกิจของกระทรวงแล้วเราต้องเข้าใจความรู้สึกของผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือด้วยไม่ใช่เพียงแค่มีองค์ความรู้ว่าการทำงานของคนพิการจะต้องทำอย่างไรแต่ต้องมารับรู้ด้วยว่าเขารู้สึกอย่างไรวันนี้ก็เลยเดินทางมาบริเวณใจกลางกรุงเทพมหานครเพื่อดูว่าคนพิการนั้นเขาเดินทางอย่างไรนะครับบอกว่าสิ่งที่ตนได้พบเมื่อวานนี้เทียบกับสิ่งที่คนพิการได้เจออย่างน้อยมากนะ ในขั้นตอนของการใช้วีลแชร์หรือว่าปิดตาใช้ไม้เท้าเดินเนี่ยมีความท้าทายแม้แต่หลุมเล็กๆบนทางเท้าก็เกือบทำให้ตนล้มหน้าคว่ำคารถวีลแชร์ได้โชคดียังดีพอรถเข็นวีลแชร์คว่ำตนยังสามารถลุกขึ้นมาได้อยู่แต่สำหรับคนพิการลุกเองแทบจะไม่ได้อาจจะเกิดอุบัติเหตุอย่างแน่นอนนะครับอยากมาสัมผัสความรู้สึกคนพิการว่ารู้สึกอย่างไรกับการนั่งรถเข็นก็ขอขอบคุณเครือข่ายคนพิการที่ร่วมลงพื้นที่ผจญภัยด้วยกันด้วยอยากให้ทุกคนคิดตามว่าการออกจากบ้านทุกครั้งของคนพิการเนี่ยมันคือการผจญภัยทั้งสิ้นเลยนะ
ค่ะ
บอกเพิ่มเติมว่าทางลาดและความเรียบของถนนที่เดินหรือว่าเส้นทางที่ใช้สัญจรนั้นเป็นหัวใจสำคัญมากๆสำหรับพี่น้องคนพิการทางเท้าที่เดินในวันเมื่อวานนี้ยังไม่มีปัญหาเยอะส่วนหนึ่งคือเป็นพื้นที่เอกชนเขาทำด้วย
อือฮึ
ตรงนั้นนะครับเดินลงถนนยังมีทางลาดบางพื้นที่เชื่อว่าความต่างระดับระหว่างฟุตบาทกับถนนมีร่องถนนอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุก็จะนำข้อมูลไปเป็นการบ้านให้กับข้าราชการได้พัฒนาปรับปรุงความเป็นอยู่การใช้เส้นทางอะไรต่างๆต่อไปนะครับแล้วก็ยืนยันว่าคนพิการไม่ใช่คนด้อยโอกาสมีสิทธิ์ในการใช้เส้นทางเหล่านี้เท่ากับคนปกติเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันดูแลพวกเขาด้วยครับ
ค่ะ ส่วนชาวไร่อ้อยค่ะ จะต้องพบคุณภูมิธรรมกันซะหน่อยแล้วล่ะ จะมาคงที่ราคาน้ำตาล ชาวไร่อ้อยเขาเดือดร้อนจริงๆนะคะ คุณนราธิปอนันตสุข หัวหน้าสำนักงานสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย บอกว่าตอนนี้ทางชาวไร่อ้อยเขากำลังประสานจะเข้าพบคุณภูมิธรรมเวชยชัยค่ะ รัฐมนตรีพาณิชย์ ถึงสาเหตุของการตรึงราคาน้ำตาล เป็นสินค้าควบคุม ก็เลยไม่สามารถปรับราคาหน้าโรงงาน สี่ บาทต่อกิโลกรัม ตามมติคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายได้นะคะ ทั้งทางที่น้ำตาลทรายถูกลอยตัวราคาและเป็นระบบเสรีไปแล้ว อันนี้ถือว่าคุณไปใช้อำนาจในการแทรกแซงกลไกตลาดหรือไม่ พร้อมกันนี้จะไปแจ้งยังสมาคมชาวไร่อ้อยทั่วประเทศ พร้อมใช้มาตรการตอบโต้ คือจะไปตั้งเต็นท์หน้าโรงงาน ห้ามขนย้ายน้ำตาลในส่วนของชาวไร่อ้อย ที่มีสัดส่วน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คือถ้าขึ้นไม่ให้ขึ้นราคาได้
เขาเขาก็จะไม่ส่ง
ถูกต้อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามระบบแบ่งปันผลประโยชน์อะค่ะ ต้องทำความเข้าใจกับทางพาณิชย์อะค่ะ คือเพราะในข้อเท็จจริงเนี่ย ถามจริงท่านคุมราคาในท้องตลาดได้จริงเหรอ การมาคุมราคาหน้าโรงงานเนี่ย ประโยชน์จะตกอยู่กับกลุ่มที่ใช้น้ำตาลเป็นวัตถุดิบเป็นหลักค่ะ เขาเปิดลอยตัวน้ำตาลตั้งแต่ปี หกหนึ่ง แล้วนะ ทำให้ราคาน้ำตาลหน้าโรงงานต้องปรับลดตามต้นทุนราคาสินค้า ได้ปรับลดหรือเปล่า พอราคาตลาดโลกมันขึ้นนะคะ ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม กลับจะมาคุมให้มันต่ำลง มันใช่เหรอคะ ซึ่งตรงนี้เป็นการทำร้ายชาวไร่อ้อยด้วย แม้รัฐบาลบอกว่าเดี๋ยวจะมีมาตรการมาช่วยดูแล แต่มันเป็นมาตรการชั่วคราว
ครับ
แล้วก็มีปัญหาแบบนี้ทุกปีด้วย ซึ่งการกำหนดลอยตัวน้ำตาลก่อนหน้านั้น ชาวไร่อ้อยเองก็คัดค้าน แต่รัฐก็มุ่งหน้าโดยบอกว่าบราซิลไปฟ้องร้องต่อองค์การการค้าโลกหรือว่า ดับเบิลยู ที โอ มากล่าวหาว่าเราเนี่ยไทยเราอุดหนุนอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายทั้งระบบ ทำให้นำมาสู่การลอยตัวของราคานะนะคะ แล้วก็ปรับโครงสร้างใหม่ พอกลับไปสู่แบบเดิม รัฐบาลก็ต้องรับผิดชอบนะ เรื่องนี้รัฐมนตรีอุตสาหกรรมคุณพิมพัทราวิชัยกุลบอกเห็นใจชาวไร่อ้อยนะคะ ก็ต้องดูอะเพราะว่าคือเห็นใจทั้งสองฝ่ายอะพูดง่ายๆ
ครับ
พาณิชย์เองก็ต้องไปดูเรื่องของราคาสินค้าที่มันจะไม่กระทบกับพี่น้องประชาชนด้วย
ใช่ๆ
ดังนั้นไม่ได้มองว่านี่เป็นการหักหน้ากัน เดี๋ยวทางกระทรวงอุตสาหกรรมจะไปหามาตรการที่จะมาช่วยเหลือกลุ่มพี่น้องชาวไร่อ้อยอะค่ะ เพราะว่าที่ประชุมคอรอมอเห็นชอบแล้วน่ะ
ครับ
อืม
อ่ะ ปิดท้ายนะครับ ไปดูประเด็นอาชญากรรม สอง เรื่อง เรื่องแรกความคืบหน้ากรณีเสี่ยแป้งนาโนดนะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ตำรวจสอบสวนกลางโดยกองปราบพร้อมกับชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานนำกำลังเข้าจับกุมลูกน้องเสี่ยแป้งคนสุดท้ายที่หลบหนีอยู่นะครับ ในหนอนสุธิวัฒน์ ซึ่งก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลนครศรีธรรมราชลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อหาช่วยเหลือเสี่ยแป้งแหกคุกนี่แหละ ทั้งสรุปว่ากรณีนี้ถูกออกหมายจับทั้งหมด แปด คนรวมเสี่ยแป้งลูกน้อง เจ็ด คนถูกจับกุมตัวได้หมดแล้วนะครับ เหลือเพียงชวลิตทองด้วงหรือว่าเสี่ยแป้งอายุ สามสิบเจ็ด ที่กำลังหลบหนีอยู่ อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวตำรวจพัทลุงนายหนึ่งบอกว่าปัญหาสำคัญที่ก่อให้เกิดความล่าช้าในการจับกุมเสี่ยแป้งเนี่ยเพราะขาดการบูรณาการร่วมกันของตำรวจไม่ว่าจะเป็นภูธรภาค แปด ภาค เก้า นครศรีธรรมราชพัทลุง การแบ่งหน้าที่ดังกล่าวต่างคนต่างทำในส่วนพัทลุงเป็นเพียงกำลังเสริมเท่านั้นไม่ได้เป็นกำลังหลักหลายฝ่ายก็ตั้งคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมมีสองผู้ต้องหาที่ไปขอเข้ามอบตัวกับทางอดีตรองผบตร.
ซึ่งพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมให้มาประสานงานขอให้มาช่วยคลี่คลายคดีพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์นะ แหล่งข่าวคนดังกล่าวบอกด้วยว่าหากการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจยังเป็นแบบต่างคนต่างทำแม้ผู้แม้ว่าผู้บังคับบัญชาจะให้ร่วมมือกันก็ตามเนี่ยก็ยากที่จะติดตามจับกุมเสี่ยแป้งได้นะครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันก็มีรายงานเพิ่มเติมด้วยว่าเมื่อวานนี้มีอัยการที่ในอัยการภาคเก้านะรักษาการในตำแหน่งอัยการคดีศาลแขวงสงขลา ได้รับจดหมายข่มขู่ของลูกน้องเสี่ยแป้งก่อนหน้านี้ก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองสงขลานะครับพฤติการบอกว่าสามสิบตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยอัยการท่านนี้เดินทางไปที่สำนักงานอัยการศาลแขวงสงขลาแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ธุรการมาแจ้งว่ามีบุคคลไม่ทราบว่าเป็นผู้ใดนำจดหมายเขียนด้วยลายมือใช้ปากกาสีน้ำเงินเขียนลงในกระดาษพับเป็นสี่เหลี่ยมเย็บด้วยลวดเย็บกระดาษจากหน้าซองเรียนอัยการท่านดังกล่าวแล้วก็ลงชื่อเล่นลงวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมเมื่อเปิดจดหมายดูข้อความในข้างในในนั้นระบุว่าขออภัยคุณผู้ชมนะมึงเอาเงินที่มึงได้มาคืนพี่แป้งด้วยมึงเป็นพวกเดียวกับไอ้บอยพวกมึงหักหลังทีมงานกูมึงรู้อยู่แก่ใจระวังตัวไว้เลยคนพัทลุงด้วยกันไม่น่าทำเลย แล้วก็มีการข่มขู่ไปที่ครอบครัวด้วยนะครับแล้วก็ขู่จะจะสังหารว่าอย่างนั้นเถอะ
อืม
ลงท้ายด้วยการวาดรูปอาวุธปืน แล้วก็เขียนคำว่าตายเอาไว้อัยการก็เลยเอาจดหมายนี้เข้าไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองสงขลาเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ ส่วนปิดท้ายคดีน้องชมพู่นะคะศาลเลื่อนพิจารณาเนี่ยไปเป็นวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะคะ ก็สื่อค่ะไปถามทั้งพ่อแม่น้องชมพู่ แล้วก็นายพลนะคะ คือลุงพลนั่นแหละ ที่เป็นผู้ต้องหาค่ะ คือทั้งคู่เนี่ยไปปะกันที่ศาลจังหวัด มุกดาหาร ก็พ่อกับแม่น้องชมพู่ไปพร้อมทนายความค่ะ ไปศาลจังหวัดมุกดาหารนะคะ คุณแม่น้องบอกไม่กังวลอะไรเลย
ครับ
ยังเชื่อว่าการต่อสู้ตลอด สาม ปี ห้า เดือนที่ผ่านมา น้องจะได้รับความยุติธรรม ส่วนชัยพลวิภากับสมพรหลาโพ ลุงพลป้าแตนนะคะ ก็ไปด้วยนะคะ เธอขบวนรถลุงพลนะนำมาโดยโตโยต้าอัลฟาร์ด แล้วก็มีทนายความ และนักธุรกิจที่สนับสนุนตามมาด้วยโตโยต้าคอมพิวเตอร์สีขาวของลุงพลและป้าแตนจ้ะเธอ คือไอตอนที่ทีวีช่องหนึ่งเอามาชุบตัวน่ะได้เงินไปเยอะ
ครับ อืมอืม
พูดกันตามตรงนะคะ ลุงพลเนี่ยก็คือไม่ได้กังวลเช่นเดียวกันนะคะ หลังจากที่ศาลบอกว่าจะเลื่อนอ่านคำพิพากษานะคะ คือรอ ยี่สิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่แหละค่ะ เพราะว่าโจทก์นำพยานขึ้นเบิกความ สี่สิบเจ็ด ปาก จำเลยเอาขึ้นเบิกอีก ยี่สิบเจ็ด ปาก สอบกันนานกว่า หนึ่ง ปีค่ะ ศาลบอกว่ามันยังมีรายละเอียดต้องพิจารณาเพิ่ม
ครับ อืม
ขอเป็นเลื่อนพิพากษา ยี่สิบ ธันวาคม หกหก ค่ะ
ครับ วันนี้หมดเวลาของรายการนะครับเราสองคนลากันไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ